ฉันคิดถึง feel แบบนี้มาก
ชิมซีฟู้ดหน่อย
นึกออกมา มันเป็นน้ำจิ้มแบบฉันไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นอย่างเงี้ย
มันจะเหลว มันจะไม่ข้นมากมันจะมีความเปรี้ยวความพอดี
อืมมันจะเหมือนแบบ แบบหลุดมาจากซีฟู้ดนิดนึงเนาะน้ำจิ้มแบบเนี้ย
อืม อุ้ยน้ำลายแตกเลยอ่ะ ไม่น่ากินน้ำจิ้มเล่นเลยอีดอก แต่ดูดีความจุยซี่อ่ะ อันเนี้ยแบบไว้ทรมานคนต้อง เออฉันขอแบบชิ้นนี้เลย นี่นะจ๊ะเธอ เสียงมอไซค์หน่อยอะไรหน่อย อุ้ยเกินไหมป้า โอ้ยน้ำลายไหลไปด้วยเนี่ยจริงๆ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฉลิมศรีนะคะ วันนี้นะคะจะบอกว่ามิกจะพาไปกินร้านหมูกระทะที่เลื่องลือมาจากเพื่อนฝูงแล้วก็หลายคนที่บอกต่อกันมาว่าให้ลองไปทานนะคะ นั่นก็คือผู้พันคณิตนั่นเองนะคะ เพราะว่าวันนี้มิกจะไป firm ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ซึ่งก่อนหน้านี้มิกไม่ได้ตั้งใจไปถ่าย ก็เลยไม่มีคลิปเปิด ก็เลยไปนั่งถ่ายเลย แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยน้ำจิ้มคือรสมาก คือหลายปีนะที่จะเจอแบบหมูกระทะที่แบบถูกปากถูกใจแล้วแบบอยากกลับไปกินอีกด้วยบรรยากาศด้วยหมูด้วยกุ้งด้วยอะไรของเขาที่มันแบบราคาดีแล้วก็น้ำจิ้มคือแบบเออน้ำลายแตกพูดถึงน้ำลายแตกเลยน้ำเปรี้ยวๆแบบละมุนละมุนมันไม่ใช่น้ำจิ้มที่มันเป็นน้ำจิ้มเหลวนะออกก็จะมีความแบบน้ำจิ้มใสๆบอกไม่ถูกเดี๋ยวพาไปดู แต่ก่อนที่เราจะทานอาหารมื้อหนักทุกๆ ครั้งนะคะก็อย่าลืมนี้เลยนาราโนโยนะคะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ช่วยให้คุณควบคุมน้ำหนัก หรือช่วยคุณดูแลรูปร่างเป็นอย่างดีนะคะสารสกัดหลักของเรานะคะมาจากใบชานะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยควบคุมความหิวได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหน้าที่ของเขาเนี่ยจะคล้ายกับกาแฟดำถ้าใครเคยทานกาแฟดำเพื่อลดความหิวของตัวเองเนี่ยตัวนี้ช่วยได้นะคะ ก็สำหรับมิกนะคะมิกทานวันละสองเม็ดนะคะ ก่อนอาหาร สิบห้า นาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือทานน้ำนะคะสองแก้วใหญ่ เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพดีต่อการถ่ายด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ช่วยในเรื่องแบบถ่ายด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทานน้ำน้อยเนี่ยมันจะแบบถ่ายหนืดนะคะ เราก็เลยต้องทานน้ำตามเยอะๆนี่นะคะสองเม็ดค่ะ ก็ถ้าใครอยากสั่งซื้อเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะที่ Shopee นะคะ สามารถหาได้เลยนาราโนโยนะคะ ราคาแบบน่ารักสบายใจนะคะ หรือใครอยากสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถ add ตรงนี้ได้เลยนะคะ แอด นารา ดอทโนโย นะคะ เป็นอาหารเสริมที่ตัวมิกเนี่ย firm แล้วว่าช่วยดูแลรูปร่างเป็นอย่างดีนะคะ ย้ำอีกรอบว่าสำหรับคนที่ต้องการทำ ไอ เอฟ แบบมิกเนี่ยก็คือแบบมีประโยชน์มากๆเลยเพราะว่าอย่างที่มิกบอกว่ามิกทานก่อนมื้ออาหารหลักเนี่ยมื้ออาหารแรกของมิกเนี่ยมิกจะทานเที่ยงอีกมื้อนึงเนี่ยจะทานห้าโมงหกโมงก็จะเป็นสองมื้อนี้นะคะจะทำให้เราทานอาหารได้แบบเป็นระเบียบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะรูปร่างตอนนี้ก็เธอ หลายๆคนก็ทักดูตัวเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีลูกค้าหลายคนนะคะที่กลับมาซื้อซ้ำซึ่งดีใจมากๆ เวลาทำผลิตภัณฑ์อะไรก็ตาม แล้วการที่ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแล้วบอกว่าพี่คะมันกินดีมากเนี่ยก็ happy นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะคะ เพราะว่าของดีเนี่ยต้องเก็บไว้ขายเอง <laughs> ก็ยังไงฝากด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากเห็นความแตกต่างเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปตรงนี้ให้นะคะ ตอนที่แบบเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้นะคะ ตอนที่ก่อนที่จะกินนาราโนโยกับปัจจุบันนะคะ รูปร่างของเรา ซึ่งจะบอกว่าเห็นได้ชัดมากๆ สุดท้ายนี้ก็ฝากสนับสนุนด้วยนะคะกับนาราโนโยนะคะ ปะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหมูกระทะของเราจะจึ้งใจมากขนาดไหน วันนี้มากินผู้พันคณิตนะคะ ซึ่งใกล้บ้านมากนะคะ นี่เอแคร์ วิทูไดเซอร์ standby แล้ว มึงรู้จักได้ไงอ่ะ
search หาในเน็ตว่าร้านไหนที่มันอยู่ใกล้บ้านเรา
บ้านกูใกล้สุดค่ะ กูยังไม่เคยเห็นเลยอ๋อ
ใช่ไงและที่สำคัญนะเตาดูดิแก
เตาใหญ่มาก ใหญ่เท่าตัวพี่วีเลยอ่ะ
สัตว์อะฮะ ใหญ่กว่า
แม่มันขายยังไงอ่ะ
ขายเป็น à la carte
เขาขายเป็นชุดก่อน
จานเท่าไหร่
มันจะมีแบบร้อยกับร้อยห้าสิบ
อะไรเด็ด
แต่ว่าเขามีอยู่แค่นี้นะ หมู กุ้งปลาหมึก ตับแค่นี้เลย ในเมนูไม่มีอย่างอื่นเลย
ไอ้ ไม่งั้นกูต้องชิมแล้ว เพราะว่าอะไรเด็ดคนอื่นมา
น้ำจิ้มเขาเป็นน้ำจิ้มแบบคนใต้
ตัวอะไรตุ๊กเท่ง
ชิม ไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายจริงๆ
เข้าใจยัง
คืออันเนี้ยมันเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะบ้านนอกตามบ้านฉัน
ใช่ ฉันคิดถึง feel แบบนี้มาก
ชิมซีฟู้ดหน่อย
นึกออกมา เข้าใจเรื่องยัง
มึงซีฟู้ดน้ำลายแตกมาก
น้ำเป็นซีฟู้ดแบบข้นๆ มันเป็นน้ำจิ้มแบบฉันไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นอย่างเงี้ย
มันจะเหลว มันจะไม่ข้นมากมันจะมีความเปรี้ยวความพอดี
อืมมันจะเหมือนแบบ แบบหลุดมาจากซีฟู้ดนิดนึงเนาะน้ำจิ้มแบบเนี้ย
อืม อุ้ยน้ำลายแตกเลยอ่ะ ไม่น่ากินน้ำจิ้มเล่นเลยอีดอก เธอมันอยู่ลาดพร้าววังหินนะจะให้ดู มันจะมีเบคอนเป็นจานอย่างเงี้ย พวกเราชอบกินหมูกระทะที่เป็น à la carte เนาะ
ที่สุดเบคอนดีมาก
มันจานเท่าไหร่น้องวิ
จานใหญ่สามร้อยห้าสิบ
ก็ไม่แพง ปกติร้านที่เรากินมันห้าร้อยป่ะ
ไม่แพงไม่แพง ห้าร้อย
แต่กระทะมันใหญ่จังเลยอ่ะเธอ
กระทะใหญ่สะใจมาก แบบไม่ต้องแย่งกัน
ไอเซอร์ เดี๋ยวอัปเดตหน้าใหม่หน่อย วิแกหล่อขึ้นเยอะมาก
มันหล่อเกิน
คือออลงออร่าแกมาเดอะสตาร์ของแม่อะ
แก
ตอนมันมีหนวดมันหล่อมากมันไปโกนทำไมไม่รู้
หล่อหล่อมาก ก็ตอนแรกฉันทักผิดฉันนึกว่าอาจารย์ส้มโอ
อะไรนะ
แก
อุ้ยปลาหมึกน่ากินมาก
แตกๆแกดูดิ
อีดอก
หน้าร้านก่อนอยู่ไหนอะฉันอยู่ในในร้านเลยอะในร้านแบบ
ดูหนวดเด่นดูก็รู้ว่าตัวใหญ่อ่ะพี่มิ
จริง
หลอด
กพี่ดอก
เสียดายอย่างเดียวเนาะ
อีดอกเออ
กุ้งไม่แกะ อุ๊ย ควัน นี่นะจ๊ะ หืม
แซ่บเนาะชิมน้ำซุปยังน้ำซุปอร่อยมาเลยนะบอกก่อน
มันเหมือนน้ำจิ้มจุ่มหนองคาย แต่แต่นี่มีความรู้สึกว่าน้ำจิ้มอันเนี้ยถูกปากกว่า เนี่ย อุ๊ย ควันหุ่ยมากเลยอ่ะ แต่จริงๆปาก็หน้าสวยขึ้นนะ คือผิวดีเพราะว่ากินซีวิต้า ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคลิปนี้ แต่แบบว่า
แล้วกูก็งงมึงโทรมาถามกูว่าอยู่ชั้นไหนชั้นไหนกูก็งงชั้นอะไรวะอยู่ชั้นไหนอะไรวะ
กินมาหลายคลิปละ
อีดอกมานี่มานี่มานี่เพิ่งเริ่ม
อืมอร่อยมาก ไม่แล้วบรรยากาศคือมันโปร่งตรงเนี้ยเออขออนุญาตถ่ายบรรยากาศนะคะ บรรยากาศมันคือโปร่งแบบติดถนนตรงนี้เลยเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย ลาดปลาเค้าสิบสี่
แม่ดูดิ
อีดอกมันน่ากินไปปะ
กุ้งโกนอ่ะ
ดูดิ
แล้วความร้อนของเตาเป็นความร้อนของเตาที่ถูกต้อง
ถูกต้อง
โตยี่แปดไฟแรงเกินไปพนักงานประกาศเลยบอกว่าโตยี่แปดไฟแรงไปเอาไฟออกเขาบอกไฟแรงเกินไปมันย่างหมูไม่ได้มันไหม้ข้างในไม่สุก
อ๋อเหรอ แต่ดูดีความจุยซี่อ่ะอันเนี้ยแบบไว้ทรมานคนดู
ต้อง
เธอฉันขอแบบชิ้นนี้เลย นี่เลย นี่เลยเดี๋ยวให้ดู นี่นะจ๊ะเธอ เสียงมอไซค์หน่อยอะไรหน่อย อุ้ยเกินไปปะ โอ้ยน้ำลายไหลไปด้วยเนี่ยจริงๆ คือจะบอกว่ามันเป็นน้ำจิ้มเรียกน้ำลายอย่างไอ้แค่บอกคือถ้าสมมติว่ากินไปคำแรกอะน้ำลายแตกตามมาแล้วนะมันมีความเปรี้ยวความหวานที่แบบแต่ไม่ได้หวานนำนะเปรี้ยวจะนำแต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวปี๊ดแล้วก็มีความนัว
อืม
อร่อยมากแล้วเขานั่งกินกันอยู่สองคนผัวเมียนะไม่สนใจใคร น้องวิเป็นไงบ้าง
อร่อยมากแม่
น้องน้องวิมากินกี่ครั้งละ
ครั้งแรกเบคอนถูกต้องมาก
อืม แล้วหมูอันเนี้ย เคยพูดไปแล้วนะฉันชอบกินหมูอะไรที่มันเป็นหมูกระทะแบบไม่ใช่หมูที่มันแช่น้ำมานึกออกใช่ปะ
ใช่หมูไม่ต้องหมักอะไรมาเลยให้น้ำจิ้มมันอร่อยพอ
เออ คือแบบเนี้ยเวลาย่างอ่ะมันจะมีความเกรียมมันจะมีความกรอบ
นี่มันจะเป็นอย่างนี้แม่ นี่มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้
อืมมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นหมักเป็นน้ำอ่ะขึ้นรูปไปดูแบบนั้นย่างไงก็นุ่มคือหมูเขาอ่ะไม่ได้หมักอ่ะกูคิดว่าแต่น้ำจิ้มเขาอ่ะมันสุดใจ
อืม น้ำจิ้มอร่อยแล้ว
เออขอถ่ายคุณผู้พันคณิตหน่อยนี่ผู้พันสวัสดีค่ะ
นี่แต่ว่าหมูหมักเขาก็มีสำหรับคนที่ชอบกินหมูนุ่ม
อ๋อเหรอ
ก็ดูนุ่มนะ
แบบนี้ต้มไปเลย
ดูนุ่มเลยเนี่ยไม่แต่แม่ต้มแล้วอย่างเงี้ย
<laughs> ดูนุ่มคือต้มไปเลยโอ้ยน่ากินไหมไหนน้องเมย่าดูดิ โอ้ย
feel หมูอะไรหรอปะราดหน้า
อ๋อเหรอ
ที่เขาหมักมาแล้วอะ
อันนี้เกียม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 
เตรียมถูกต้องมากเลยอีดอก
มีซีฟู้ดด้วยนะคะ ขออนุญาตแบบกินยั่วนิดนึง วันนี้มีความสุขมากเพราะว่าอะไรปะได้มาถ่ายคลิปแต่แบบว่าไม่ต้องแต่งหน้า
เพราะไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่าย
มันดูแบบ เออมันดูแบบกิน feel อ่ะมันไม่เหนียวหน้าอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน คือน้ำซุปอร่อยเลยตอนแรกอะไม่ได้ชิมแต่แรกเพราะน้องวีเพิ่งย่างแต่น้องวีก็เหมือนย่างไม่นานปะ
ใช่
แต่น้ำซุปอร่อยเลย
เพิ่งย่างเลย
แล้วก็เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวจะรีวิวระดับความชาลิ้นอีหมูนุ่มอร่อยตอนแรกคิดว่าจะแบบหมักมา
อร่อย
feel อะ
ใช่แอบแอบหมักแต่อันเนี้ยคือหมักแบบหมักราดหน้าจริงๆหมักน้ำราดหน้าเลยอ่ะ
เออ อะไรเลย เนี่ยนุ่มมาก น้ำจิ้มดีมากอีเวน
ไม่เอาน้ำอะไร
อืม
เปล่า นี่ก็น้ำอะไร
มีคนมาร่วมสมทบ
เออ เออต้นต้นนั้นเป็นไรอ่ะ
แต่งตัวคือ
ต้นต้นเออ
เมืองปีนิปเปิลด้วย
Beautiful เวอร์
เฮ้ย กางเกงรัดด้วย เฮ้ย เออ
โอ้ส้นส่งด้วยนะคะส้นเข็มด้วยค่ะ
จิกโยงจิกลายใส่ AirPods ด้วย พี่ครับฟังเพลงอะไรอะคะ
ชาดิชาสเกิร์ต
เออ มึงไฟมันแรงมากอะจนแป๊บเดียวกระทะดำอะต้องเปลี่ยนอะเปลี่ยนกระทะแล้วนะคะมึงกระทะใหญ่จริงเห็นไหมเห็นพี่เขาถือปะ
ไฟอ่ะเขาแรงมากพี่มิกแต่ความน่ารักของทางร้านคือเขาเปลี่ยนให้บ่อยเลย
จริงเหรอคะ
ลดมาก
ขอบคุณนะคะอุ้ยน่ารัก
เปลี่ยนได้บ่อยตามที่เราต้องการเหรอ
เออกระกระทะเปล่าห้าร้อยครับบอก
พี่คะเปลี่ยนกระทะค่ะ
เฮ้ย
เอาอีกเหรอ
เขาเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนได้บ่อย
ไม่ไม่เลย
เปลี่ยนเป็นฟิลเหรอ มาแล้วเพิ่มเติมต้องเพิ่มต้องเติม หมูหมักจะพยายามแบบถ่ายไม่ให้ติดคนเนาะก็เลือกมุมนี้มึงเชื่อป้ามุมเนี้ยเหมือนอะไรปะเหมือนเรากินหมูกระทะหน้าบ้านตัวเองอะแล้วอีพวกเนี้ยยืดอะ
หน้าบ้าน มันหนุบหนับอะเวลายืนอะ
แล้วอีเนี้ยที่สุดละ ผมมันอะ อยากแกะผมไหมล่ะ
มันต้องภาพรวมค่ะพี่สาว
กะทิอิ่มยัง
ยังเพิ่งมาเองมา
หรอ ทำไมวะมันดูอิ่มอิ่มอ่ะ
อิ่มก่อน
แป๊บนึงนะแล้วกระดุมตรงเนี้ยมันเป็นอย่างนี้แล้วว่าถ้ากินอิ่มอีกอะ เอาไง
ใครที่แบบเป็นคนอ้วนขี้ร้อนนะข้างในก็ไม่ร้อนเพราะว่าเขามีพัดลมประจำโต๊ะทุกโต๊ะ
ดูนะคะพัดลม นี่นะคะพัดลมพัดลม นู่นก็พัดลมค่ะ
จริง เอาใจคนกินจุสุดๆร้านเนี้ย
ให้เขาไปเหอะถ้าเก็บนี้เก็บหน่อยค่าไฟอ่ะ
เออ
ค่าไฟค่าไม้ด้วย
น้องสาวเป็นไงบ้าง
อร่อยมากมากน้ำซุปรสน้ำจิ้มรสมากต้องมานะคะทุกคน
ไม่เอาน้ำพี่ป่ะ ผมจะไม่เอาน้ำพี่
สดเว้ย
รอยเหงือกแม่มันต้องค่อยๆ
ตอนเนี้ยน้ำซุปคือหวานแบบ
หวานเหมือนแกล้งอ่ะ
อีดอกหวานมากไม่รู้ว่าหวานทำไมขนาดนั้นเดี๋ยวกำลังจะเปลี่ยนกระทะแล้วก็เดี๋ยวจะรอพี่เอิร์กมาพี่เอิร์กก็บอกว่าการันตีทุกการันตีแล้วอร่อยแต่พี่เอิร์กบอกว่าเนื้อสัตว์ประเภทน้อยไปหน่อยเพราะพี่เอิร์กชอบกินหลายอย่างแต่สำหรับฉันฉันโอเคมากเลยนะสามชั้นคือแบบ
ทำฉันดีมาก
เริ่มแล้วแกะกุ้งอุ้ยไม่ยากถ้าแกะกุ้งไหมเราไม่สั่งกุ้งอีกสักสามล่ะได้ไหมได้
แต่กุ้งตัวใหญ่มากเลยนะ
เออพอแกะมาใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัวใหญ่
ปกติอ่ะมันมีเป็นชุดแต่เราสั่งจานละร้อยป่ะ
จานละร้อย
จานละร้อย
ทุกอย่างเพิ่มอย่างละร้อย
หมูนุ่มร้อยตับร้อยปลาหมึกร้อยเบคอนร้อย
อ้าวเอามาแล้ว
ห้องผมค่ะกระโปรงเจตกีนค่ะรองเท้าจตุจักรค่ะ
ไม่ได้มีใครถามเลยนี่คะ
กำลังฟังเพลง
ไม่ได้ถามค่ะ
พี่เลอูแล
ไม่ได้ถามเนาะ
มาแม่มาเริ่มเริ่มเริ่มนี่ไงพี่เอิร์กมาใหม่แบบสุดๆเก็บความเอาไป ไป
ซารามใจกลาง แต่เราเล่นคนเดียวนะ
เอางี้ในขณะที่ตัวแม่ที่ชอบใส่เสื้อซีทูมีอะไรจะเตือนรุ่นน้องที่ใส่ซีทูขนาดนี้ไหม
มันแรงเกินกาลเทศะร้านหมูกระทะ
โอ้
หัวนมมันไม่ต้องออกขนาดนั้น
เออ
คือถ้าหัวนมมันจะเป็นโทนเนี้ยเราก็ใส่สีดำสิ
โอ้โห
หรือก็ใส่นี่ใหม่ที่มันถี่น้อยๆเนี่ยมันจะไม่เห็นเราใส่โทนอ่อนมันแรงเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันพวกหนีให้นมบุก
หัวไวมาก
หัวนมมันเต่งเกินอ่ะ
นมอีกทีใหม่เนี่ยเพิ่งบีบน้ำนมให้ลูกมา หันข้างนี้หันข้างแบบไม่เห็นนมแหลมมากเหมือนลูกตอร์ปิโด
นั่งไหมจะยืนแล้วจะนั่ง
อุ้ยตับน่ากินมากเพิ่งมา
นี่อยู่นี่ อยู่นี่
ไม่เอาไม่เอาแล้วค่ะ
อันนี้คือตับแป้งป่ะน้องวิ
ใช่ มันก็เลยนุ่มไง
มีแฟนยัง
คุณพี่เห็น
มีแล้วครับ
เสื้อน้องหนูมันเป็นยังไง
มีแฟนยัง
เขาบอกว่าโสดเขาเดินหันมาบอกกู
อ๋อผู้พันคณิตอะโสด
น่ากินมากอ่ะโคเลโคเลหน่อย
อ่ะคนเลยคนเลย
ใส่ครับแม่คือฉันคุยกันแล้วหล่อนบอกว่าเหมือนน้ำจิ้มปลาหมึกฉันบอกเหมือนน้ำจิ้มจิ้มจุ่ม
เตรียมเลยนะเตรียมเลยนะ
เอแคร์เป็นคนบอกว่าน้ำจิ้มปลาหมึก
อ๋อเหรอจังหวะนี้นะคะอยากให้ทุกคนปรบมือแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กับ
น้องวี
น้องวีและเมย่าที่แกะกุ้งให้เรานะคะอ่าเอ้ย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 นี่ก็จุ่มนี้เลยค่ะ จิ้มซีจิ้มซี โว้
มี shower cap ด้วยเหรอ
แต่ฉันก็ชอบน้ำจิ้มนี้อยู่ดีฉันจิ้มนี้ด้วยดีกว่านี่ไง
ไม่ฟรีขอเออ ขอทำไมเดี๋ยวไปสอบผม
อืม ดูสีน่ากินมากเธอคือสีของเราเหมือน หม้อต้มยำ
ต้มยำ
อืมเมย่ารอก่อน
อืม อร่อย
เมย่าปลาหมึกกับน้ำจิ้มนี้ไป ไอ้มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
นุ่ม น้ำซุปเข้านัวมากเนาะ
หน้าน้องนุ่มกว่าปลาหมึกอีกเมื่อกี้นะเอาไง
คือร้านหมูกระทะที่เราจะรู้ว่าอร่อยแน่เนี่ยมันต้องมีกลิ่นอายไหมกลิ่นอายว่าตื่นเช้ามาคอจะแห้งไหมอะไรเงี้ยแต่มันจะอร่อยแต่มันจะถูกใจตรงนี้
กลับบ้านก็แห้งจ้ะ เตานี้เตาแบบคนมีแฟนมันดูแบบเป็นสัดเป็นส่วนเนาะ
แก ทำไมอ่ะตอนนู้นไม่เป็นอะไรหรอ
เละไงอีดอกต้มยำน้ำใสอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ดูเรียบร้อยเหมือนเตาเด็ก
เตาเดทไงเตาเดท
เมย่าเสิร์ฟแล้ว
อ่าไหนชิมเซฟ วายนะอีสวอ
เนี่ยคุณผู้ชมดูสิมันเป็นอย่างเงี้ยเข้าใจยัง
อีโด อืม หน้ามึงวาวเป็นลูกแก้วเลย อันนี้เลยกุ้งตัวใหญ่ให้พี่เอิร์ก ตัวใหญ่มากพี่เอิร์กโชว์หน่อย
ได้ค่ะ
ใหญ่มากมันเบิร์นปากบอกว่าใหญ่
โชคดีถูกต้องนะมาร้านหมูกระทะ
อร่อยมาก
คือจะบอกว่าราคาก็สมเหตุสมผลกับ à la carte คือเราอะอะไรก็ได้ที่อร่อยแปลว่าไม่แพง
ใช่ มาก
คือจริงๆอะสั่งเป็นชุดจะคุ้มแต่เราอะเน้นสั่งเป็นจานจานละร้อยคือตอนนั้นเราสั่งประมาณสี่สิบจาน
งั้นเรากลับว่าอะไรสี่พันแล้วเหรอ
เออ
วันรอบไปแล้วอ่ะที่ไม่กินไก่แขกเขาสั่งเยอะคิดว่าเยอะมากแต่ว่าจริงๆแล้วก็พันกว่าบาทเนาะรอบไปแล้ว
แล้วตอนนี้คิดว่า
ห้าร้อย
โอ้ย คนละห้าร้อยอะค่ะ
อ่ะพี่เอิร์กอ่ะช่วงฝากไว้ให้คิดหน่อย
แต่งตัวให้มันดีๆ ดีๆอ่ะทำอะไรก็ทำให้มันดีๆ
เอ้า
อันนี้พูดรวมๆ
ตั้งใจอะเนี่ย
เออ
ถ้าพูดตรงนะอยากกลับไปเป็นเด็ก
ทำไม
อยากดูดนม คือจะบอกว่า
ตอนเด็กๆเคยเป็นไหมที่คิดว่ารสนมของแม่อยู่ที่สี่หัวนม
เราช็อกโกแลตเหรอ
ใช่
ไม่เคย
ฉันเคยคิดเราจำรสชาติตอนกินไม่ได้เข้าใจไหมแต่เราเห็นน้องหลานที่กินอ่ะเราก็เลยอยากรู้ว่า
อ๋อ
น้ำนมมันเป็นรสชาติไงแบบสีน้ำตาลช็อกโกแลตไหมชมพูคือสตรอเบอรี่ซีดๆหน่อยก็อาจจะเป็นแบบรสจืด
นี่ตอนเด็กเคยติดนมแม่นะ แต่ว่าบอกแม่ให้เล่นยาก่อนเพราะติดยา แม่ก็เลยคักนมมาในนมมียาอยู่เลย
แล้วเราก็เลยดีเหรอ
แล้วก็แบบบอกแม่ององฉีดก่อน ฉีดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดูดไม่ฉีดไม่ดูด จริงตอนเด็ก
อ่า เอาไงดีกับเด็กคนนี้
ก็อยากให้ทุกคนนะสู้ๆเลือดนมผสม
กันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
เป็นน้ำนม โลกดื่มกินสู้ๆค่ะ
อ่าอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
กดไลค์กดแชร์แล้วก็อยากให้เรามากินก็
คอมเมนต์มาได้เลยนะครับพี่เอิร์กเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปตามร้านที่ทุกคนแนะนำมา
เอางี้เดี๋ยวก่อนขอบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวคนด่าไปก่อน
อ่า
ว่ามาถึงแม่ย่าเขายืนอยู่แล้วนะไม่ได้ว่ามาแย่งเก้าอี้เขาถามแล้วนั่งไหมไม่น้องบอกไว้นั่ง
ไม่ฉันถ่ายไปแล้วฉันถ่ายไปแล้วไม่ต้องร้อนตัว
โอ้ยคนชอบวีนมากนี่ก็แบบว่า
ว่าชาริสาไม่ให้ซีนน้องด้วยอะไรนะ
เออนี่บอกว่าโอ๊ยฉันจะทำยังไงดี
แล้วหน้าเยอะบอกคนใจร้ายมากมั้ง
โอ้ นานไหมอ่ะ
หนูว่าวันนี้เขาอาจจะไม่ว่าพี่เอิร์กว่าพี่เอิร์กจะแบบเพราะเราไม่ได้ติดขนตาหนาแต่ถ้าวันไหนที่ติดขนตาหนาวันนั้นอ่ะ
เออ มันดูวีนเนาะ
มันดูแรง
โชคดีที่นี่ไม่ติดมา
อ่า
แกมันหนังเรื่องนี้เลยเวลาแกอยู่ด้วยกันอ่ะ
เรื่องอะไรแม่
คุณยายกับนกทวิตตี้อ่ะ
<laughs>